จุดเด่นของ Galaxy Note คงหนีไม่พ้นปากกา S Pen ซึ่งเป็นปากกาอัจฉริยะที่จะช่วยให้การจดบันทึก วาดรูปหรือแคปหน้าจอของคุณง่ายขึ้น แล้วถ้าปากกา S Pen สึกจะทำยังไงดี ต้องบอกก่อนเลยว่าปากกา S Pen มีทั้งแบบเปลี่ยนหัวได้และเปลี่ยนไม่ได้ รุ่นที่เปลี่ยนหัว S Pen ไม่ได้ได้แก่ Galaxy Note Galaxy Note 2 Galaxy Note 8 และ Note 10.1 ถ้าหัวปากกาสึกหรือทำตกและหัวเป็นรอย แนะนำให้เปลี่ยน S Pen ตัวใหม่เลยค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ Samsung Experience Shop ได้ทุกสาขา สำหรับรุ่นที่เปลี่ยนหัว S Pen ได้ได้แก่ Galaxy Note 3 เป็นต้นไป ภายในกล่องจะมีอะไหล่เป็นหัว S Pen สำรองไว้ให้ พร้อมด้วยที่คีบหัวปากกา วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆ โดยใช้ที่คีบ ลักษณะคล้ายๆแหนบ จับและดึงหัว S Pen เก่าออกมา จากนั้นนำอะไหล่หัว S Pen ตัวใหม่ดันกลับเข้าไป เท่านี้ก็เรียบร้อย แต่ถ้าไม่มั่นใจสามารถติดต่อศูนย์บริการได้ เจ้าหน้าที่จะดูแลเรื่องการเปลี่ยนอะไหล่ให้ค่ะ ปากกา S Pen นอกจากจะทำให้ใช้งานมือถือง่ายขึ้นแล้ว ยังมีอะไหล่สำรองให้เราเปลี่ยนเองได้สะดวกมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับข้อมูล สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้ที่ Facebook Samsung Mobile Thailand Fanpage ค่ะ